น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง เรื่องเล่าประสบการณ์จากลูกศิษย์หลวงปู่หงษ์ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องเล่าประสบการณ์จากลูกศิษย์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ สวัสดีครับ ศิษย์หลวงปู่หงษ์ทุกท่าน ขอเล่าประสบการณ์ของผมจากความศรัทธาในหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ และครูบาอาจารย์ของท่าน เพื่อเป็นการเล่าสู่กันฟังในหมู่ศิษย์นะครับ นึกถึงแล้วก็รู้สึกปลื้มใจที่ได้มีวาสนามาพบท่าน แม้ผมเองค่อนข้างเป็นศิษย์ที่นอกคอกสักหน่อย เพราะผมเป็นคนที่เชื่ออะไรยาก ทั้งที่รู้ที่เห็นเองก็เถอะ โดยส่วนตัวเมื่อก่อนเป็นคนดื่มเหล้าครับ แต่ก็นับถือหลวงปู่และครูบาอาจารย์ของท่าน เคยตั้งใจจะเลิกเหล้าให้เด็ดขาดมา3 ครั้งใน 13 ปี เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ผมรู้จักท่านประมาณปี 40 ศึกษาประวัติท่านในนิตยสารนะโมเป็นประจำ ตอนนั้นเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ ค่อยๆเก็บของท่านจากคณะต่อ5วัดโพทุกสิ้นเดือนประจำครับ ด้วยศรัทธาเป็นที่ตั้ง ครั้งแรกเลยอธิษฐานถึงท่านขนหัวลุก นับตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ห้อยพระของหลวงปู่ตลอดมา จะมีก็แต่ตอนดื่มเหล้าบ้าง ที่ไม่ได้พกพระท่านติดตัว แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรนะครับ เพราะบอกท่านก่อนออกจากบ้านทุกที หลวงปู่นับเป็นพระในดวงใจของผม เนื่องจากความเมตตากรุณา ที่ได้รับทราบมาจากวัดปฏิบัติของท่าน คำสอนของท่านทำให้ผมมีวันนี้ได้ ที่จำได้แม่นเลย คือหลวงปู่ท่านสอนว่า อย่าบ่นธรรม เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะถอย คือสอนให้รู้จักอดทน มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ก็บอกกล่าวท่าน นะเมติ ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ห่วงใยลูกศิษย์มากๆ ท่านกล้ารับประกันด้วยชีวิตของท่าน คำที่บอกว่าถึงเวลาแล้วรู้เอง เห็นเอง นี่ไม่ได้เกินเลยไปสักนิด หลายๆ ครั้งที่ได้ชมบารมีของท่าน ทำให้ตั้งใจว่าสักวันจะเป็นลูกศิษย์ที่ดีของท่านให้ได้ ถ้าผมฝันเห็นท่านทีไร ซื้อเลขอายุท่าน หรือเลขที่บ้าน เลขที่รถ ก็จะออกทุกที บางทีมีโชค และก็แปลกที่เลขของท่านมักจะออกข้างบน ครูฤาษีนารอด ผมฝันเห็น ก่อนที่จะได้ท่านมา ก็แปลกที่คนเห็นหลายคน แต่ไม่มีใครได้ของท่าน มีเจ้าของแล้ว ผมรอจนคนกลับไปหมด ลองเลียบๆ เคียงๆ ถามดู ได้มาบูชา นั่งรถเมล์กลับบ้านดีใจ ที่รอจนดึกแล้วสมหวัง นึกขึ้นได้ เมื่อคืนฝันเห็นครูฤาษียิ้มให้ แปลกดี บางทีหมดหนทาง ตังค์หมดจริงๆ อยู่ๆ เจอแบงค์ 20 หล่นจากกระเป๋ากางเกงมาได้ไง แปลกใจมาก เอาเลขท้ายสองตัวไปซื้อหวยซะเลย งวดนั้นรอดตัวไป ผมไม่ได้ไปหาท่านนานแล้ว ทุกวันนี้ติดตามข่าวจากเว็บเท่านั้น มีโอกาสอยากจะไปกราบท่านอีกสักครั้งเร็วๆ นี้ สำหรับท่านใดที่ยังติดเรื่องศีลห้า ข้อห้ามเรื่องดื่มเหล้าอยู่ละก็ ผมอยากบอกว่า ท่านไม่ได้ล้มเหลวหรอกครับ มีแต่ท่านล้มเลิกเท่านั้น บางทีก็เป็นกรรมของแต่ละคนด้วย ประสบการณ์ของผมไม่แนะนำให้ทำตาม เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะตน แต่อยากบอกทุกท่านว่า อย่าประมาทครูบาอาจารย์ ไม่มีประสบการณ์คือมีประสบการณ์ครับ ถึงเวลารู้เองเห็นเอง ครูบาอาจารย์ปรารถนาเห็นศิษย์ได้ดีทุกคนครับ อีกคำหนึ่งที่ผมยังซึ้งอยู่ก็คือ ท่านกล่าวว่าถ้าท่านตายไม่ให้นำร่างท่านไปเผา ให้ใส่โลงแก้ว แล้วเอาไม้เรียวมาให้ท่านถือ ท่านว่าท่านจะคอยสอดส่องดูแลลูกศิษย์ทั้งหลาย ใครที่ทำตัวไม่ดี ท่านจะคอยตี คอยกำราบให้เป็นคนดี เห็นท่านเหนื่อย ท่านอ่อนล้า ก็อยากช่วยเท่าที่ตัวเองทำได้ มีอะไรก็บอกช่วยเหลือกัน เป็นลูกศิษย์ลูกพ่อเดียวกัน ขอให้หลวงปู่หงษ์และครูบาอาจารย์ของท่าน ทุกๆพระองค์จงมีความสุขเจริญบารมียิ่งๆขึ้นไปครับ หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ มีนามเดิมว่า สุวรรณหงษ์ จะมัวดี เกิดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2461 ที่บ้านทุ่งมน จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดอุทุมพร บ้านทุ่งมน ในตำบลเพชรบุรี อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เมื่ออายุได้ 18 ปี มารดาขอร้องให้บวชเป็นระยะเวลา 7 วัน เด็กชายสุวรรณหงษ์จึงตัดสินใจบวชเป็นสามเณร ด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาโดยไม่บ่ายเบี่ยง และเมื่อเวลาครบ 7 วัน เด็กชายสุวรรณหงษ์กลับรู้สึกเลื่อมใสในร่มกาสาวพัสตร์ในพระพุทธศาสนา จึงไม่ได้ทำการสึกจากเณร และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อครบอายุเกณฑ์ 20 ปี ณ วัดเพชรบุรี ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยมีพระอาจารย์แป้นเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่า พรหมปัญโญ แปลว่า ผู้มีปัญญาดุจพรหม ในการนี้การศึกษาพระปริยัติธรรม เป็นความภูมิใจที่หลวงปู่หงส์ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน และยังได้มีความอุตสาหะในการแสวงหาความรู้จากครูบาอาจารย์มากมาย และด้วยความมีวิริยะอุตสาหะนี้เอง หลวงปู่หงส์ได้จดจำภาษาบาลีอย่างแม่นยำ จนกระทั่งสามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้ในปีพุทธศักราช 2482 และต่อมาในปีพุทธศักราช 2483 ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนผู้ใหญ่เพิ่มเติม จนสอบได้ระดับปลายภาค จากวัดศรีลำยอง ตำบลสมุทร อำเภอปราสาท ต่อมาเมื่อบวชครบ 3 พรรษา หลวงปู่หงส์จึงได้ออกจาริกถือธุดงควัตรตามแบบฉบับแห่งพระบรมครู พักอาศัยอยู่ตามโคนไม้ หาที่สงบสัปปายะ เจริญภาวนาที่ป่าช้า ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงค่ำ ฉันภัตตาหารเพียงวันละมื้อ ก่อนที่จะเลือกเพียรหาในการแสวงหาความรู้สรรพศาสตร์มนตรา จากครูบาอาจารย์ในเมืองขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ และได้จาริกธุดงค์ข้ามประเทศไปยังกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลวงปู่หงส์ที่ทำให้หลายคนรู้จักท่านมากขึ้น เป็นที่กว้างขวาง จากการที่หลวงปู่หงส์ได้ศึกษาเล่าเรียน วิชาเมตตามหานิยม กำบังภัย คุ้มครองแคล้วคลาด จากอาวุธปืน หอก ดาบ เขี้ยว งา และการป้องกันคุณไสย หุพิธีสีผึ้ง และทำน้ำมนต์รดอาบแก้สิ่งไม่ดี อีกทั้งมีเรื่องราวของกลุ่มโจรในประเทศกัมพูชา ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ออกปล้นสะดม จนทางการกัมพูชาต้องมาร้องขอให้หลวงปู่หงส์ช่วยจับกุม จนกระทั่งกลุ่มโจรนี้กว่า 50 คน ต่างก็ขอหลวงปู่หงส์เป็นศิษยานุศิษย์ร่วมเดินรอยตามพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลก ที่มีทั้งลูกระเบิด ลูกปืนใหญ่ ตกใส่พื้นที่ที่หลวงปู่หงส์อยู่กับชาวบ้าน แต่กลับไม่ระเบิด จนทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสและศรัทธากันเป็นจำนวนมาก และยังมีเรื่องเล่าอีกมากมาย หลังที่ท่านได้กลับมาจำวัดอยู่ที่สุสานทุ่งมน หรือวัดเพชรบุรี ในตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยต่อมาหลวงปู่หงส์ได้รับสมณศักดิ์ในปีพุทธศักราช 2523 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ในราชทินนามที่พระครูปราสาทพรหมคุณ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามเดิม หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ ท่านสอนไว้ว่า คนเรานั้นไม่ได้ดีกันมาตั้งแต่เกิด เปรียบเหมือนเสื้อผ้าที่เปื้อนโคลน เปื้อนยางกล้วย ก็ต้องค่อยๆขัด ค่อยๆถูออกไป ถึงจะสะอาดได้ คนเราเองก็เช่นกัน ต้องค่อยๆทำความดีสะสมไป วันหนึ่งก็จะดีเอง ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วจะดีเลย หลวงปู่หงส์ท่านเป็นคนใช้ของต่างๆอย่างคุ้มค่า อย่างถุงพลาสติกดีๆนั้น ท่านก็พับเก็บไว้ใช้นานๆ ผ้าขี้ริ้ว ท่านก็ใช้เช็ดแล้วเช็ดอีก จนกว่ามันจะผุไปนั่นแหละ ถึงจะเปลี่ยนใหม่ จานชาม ช้อนส้อม ท่านก็มักจะให้ลูกศิษย์ไปเก็บเอามาจากโกศที่ฝังกระดูก ที่เขาเอามาเซ่นญาติที่ล่วงลับ อันไหนยังใช้ได้ ท่านก็จะเอามาล้างใช้ต่อ จอบเสียมที่ขึ้นสนิม ท่านก็จะเอามาลับให้คมแล้วนำมาใช้ใหม่ ท่านบอกเสียดาย มันยังใช้ได้อยู่ หลวงปู่หงส์นั้น ท่านทำให้ลูกศิษย์เห็นเป็นตัวอย่าง ดุจคำคมที่ว่า ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนเสมอ หลวงปู่หงส์ท่านสอนอีกว่า คนเรานั้นต้องพูดจากันเพราะๆ เอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าไปพูดจากระโชกโฮกฮาก ไม่มีใครเขาอยากได้ยินเสียงที่ไม่เพราะหรอก อยู่กับเพื่อนฝูงก็ต้องอยู่กันด้วยความรัก ความเมตตา มีความจริงใจให้กับเขา เรื่องคดโกงอย่าให้มีในจิตใจ อยู่ในหมู่คณะใหญ่ต้องวางตัวให้เหมาะสม ให้คิดก่อนพูด อย่าไปพูดก่อนคิด มันจะไม่ดี ให้จำเอาไว้ สิ่งที่หลวงปู่หงส์สอนให้จำให้เห็น 1. บูชายิ่งในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 2. มีครูอาจารย์เป็นกัลยาณมิตร 3. บำเพ็ญกุศลมูล 4. ค้นหาธรรมอันประณีต 5. เป็นผู้มีใจเบิกบานเสมอ 6. อดทนต่อทุกขเวทนาได้ 7. มีความเมตตากรุณา 8. มีอัธยาศัยที่เรียบง่าย 9. มีศรัทธาในพระโพธิญาณ และ 10. อัตถจริยาให้การสงเคราะห์ทุกชนิด นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ